สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเดี๋ยวเอาขากล้องนี่ไปนำ
ก็ให้ข่อยทายก่อนได้บ่
อันนี้ขากล้องของไอ้เอาขึ้นรถนำ
เออข่อยทายก่อน <laughs> ก็ฮู้อยู่ไงทายก่อนเถอะ
เดี๋ยวจะเอาไปไล่สด
สวัสดีครับผม
ครูกับสองน้องต้นอ้อ นะครับนี่ อันนี้คือเป็นลังกระบะเครื่องมือนะครับผมกรุณายกขึ้นรถด้วยนะครับเปิดฝาท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะ
ยกไปทั้งกระบะเลย
ยกไปทั้งกระบะแล้วก็ลังเครื่องมือ ยกไปทั้งกระบะ
ผมฟังนี้ มันจะขึ้นอยู่บ่ล่ะ
ขึ้นยกดึงไป ดึงไปดึง
ขึ้นมาได้จังไหน
โอ้ยมันบ่ได้หนักดึงไป ดึงไป เออ ดึงไปเออ ดึงไป คนละหู
โอ้โหคนละหูคน
เดี๋ยวไปฮะ
เอา
เปลี่ยนเอียง
เดี๋ยว
โอ้ที FC ให้เหรอ เออเปลี่ยนเอาสีขาวกับสีส้ม
สองคนนะสองคน
เออ XL XL สีขาวสีส้มเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวยกของขึ้นรถกัน เออ เอามาคนละมุมมา
สองคนละสองเดี๋ยวอย่าเผา
เอาเป้าเมตรเว้ย
เดี๋ยว
เฮ็ดงานเขาก็ต้องสร้างภาพ เอาเป้าตั้งไปหัวหน้า
เอาสาม
หัวหน้าเฝ้าตั้งหัวหน้าเฝ้าตั้งหนู
บอกว่า
บอกว่าเอาผู้เฒ่าไปอยู่ข้างหลัง เอ้ย หามเรือหามเรือ
เอาเรื่องไปซอยน้ำท่วม
เรือไปซอยน้ำท่วมเอ้ยยกขาก่อนขึ้นเลยนะแม่นะ
มันต้องแบกขึ้นไล่เด้ ต้องแบกขึ้นไล่เด้
บ่แม่นอะไรนี่เลย
อ่ะต่อไปก็กระสอบปูนนะครับเอาไปให้หมด
ฮะ เอาทั้งน้ำครับทั้งน้ำสามถัง ทั้งน้ำปุ่นทั้งเอาน้ำออกนะครับ
อ๋อน้ำออกอีก
โอ้ย
ก็อยากหมดตั้งหัว
ดูให้ด้วยเด้อไอ้เสร็จ ดูให้น้ำเด้อ เช็คลิดเนาะ เอาดิดก่อน
ไม่ไปทางไหนแล้วล่ะ
ข้างหน้าที่ว่า
ข้างหน้าต้องกระน้ำออกไม่ค่อยสินอนไม่ค่อยสินอนไปได้มั้งนะ เพราะว่า ไปหาเพื่อน เดี๋ยวสิได้มัดเชือกนะ
กระเป๋าเขา
มัดเชือก
สัมภาระวางโอ้โหกิน
เอาไปทั้งสามทางเลยบอก
ครับ นี่นะผมก่อนเด้อ นี่นะผมก่อน
2 ปีกว่าเลยเนาะลุงกินเนาะ
แย่งกันนอน
เออ
มีผมนอนเข้ายาออกมารับยา
อัน ตะกี้อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านลูกอัน กูก็มานอนอยู่ตลอดนะ ไป
เอาน้ำบอก
เอาออกมาเนาะ ประเทศนี่เหรอ
เต๊กเต๊กเต๊ก
นะไม่แปลก
ตัวนี้เราก็
เข้าใจเรื่องมันเป็นภาษาของ
ไม่โจนอน
ก็คือเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำที่ประชารัฐบ้านจำปาดงเอามาใส่
แล้วก็ใช้จอก
เออแล้วก็ใส่จอกเอาครับผมมันค่อย บ่หลาย เดี๋ยวไปล่างที่พุ่นก็ได้นะครับผม
ไม่อยู่นู่นก็มีอยู่มีไอ้ ถังน้ำเย็นของ
ประชารัฐของบ้านจำปาดง
มีถังน้ำเย็นน้ำร้อนอยู่นั่นถ้าไฟมาก็เปิดได้เลย ก็ใส่น้ำจากนี้ใส่
เอามามายกขึ้นมา นี่ครับ อ่ะ อันนี้ก็สิเอาไป พุ่นนะครับผม ยกไปจำปาดงนะครับเนาะ นี่ครับผมก็เป็นอุปกรณ์ช่าง เครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมแล้วก็ถังน้ำเพื่อที่เอาไป กินที่โน่นนะครับผมเนาะ นี่แหละครับผม กำลังยกขึ้นรถชิดได้ครับเด้อ นะ
นี่แล้วประตูเลยนะว่าเปิดแล้วมันฮ้อน
เอายกไปแม่ โอ้ย สองคนกับว่าไหว
ทางในตัวนี้น่ะ เออตู้เก็บแอบก่อน ตู้แอบก่อนนะตู้แอบ ระวังมัน
จับปากไว้จับปากไว้ จับปากก็พอไว้ ปากที่ โอ้ย ข่อยมื่น โอ้ย พี่ปากมันนะพี่ หมุนหมุนหมุน ดันก๊อกกันนะโอ้ ยกดัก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  ขาสี่ได้เหรอพี่ เอามาเทพพูดกันเลยเนี่ยแบบว่า มันจะได้ล่างเปิดน้ำกล้องน้ำเลย
เปิดเลย
เอาเลยเอาที่สะดวก
ไปเลยมันบ่ไหลไอ้
เอาเทลงนี่ละมันเป็นล่างพื้นตรงนั้น
เหลืออีกหนึ่งถัง
ล่าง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 พื้นเลย ถ่ายมาเลยครับ
สวยงามมาก
เออ นี่น้ำหมด เออ เอาลูกนะ เออไปล้างพื้นตรงนี้น้ำ โอเค ไปยกไปขึ้นรถไป
วันก็ได้
ไป ยกยก ฟ้าใช่ไหมฟ้าอยู่เนี่ย ไอ้ผมยกเลยลุงท่าน
ตากผ้าด้วยเนี่ยตากผ้า
พูดลงมาเอาไปทั้งหมด
มันบ่ลอยบ่
โอ้ยสิบัตรเสือกดู
เอาเหรอ
ปิดปากก่อนนะ
ร้อยบอกว่าสั่นว่า สิบัตรเสือกไอ้เพื่อนดู
อ๋อโอ๊ยมีกล้องนะ
ถ่ายคลิปน้ำนอกกับน้ำหมากกันหน่อย โอ้ยตรงไหนไว้ เอากลางก่อนครับผม คนไล่ เดี๋ยวเก็บพื้นที่ตรงนี้ก่อนก็ได้ เก็บพื้นที่ มัน เอามันวางไว้อย่างนั้นตรงที่นะ เอาทางตั้งหรือทางนอน
นอนเลยครับผมเออนี่แหละอันนี้ว่ากันเนี่ย
เออเอาเข้ามองอ่างนะเออเอาตัวตรงนี้ออกมา
ว่าอันนี้ไอ้อยากไปทับอันนี้ความแบบนี้
เอามาดิเอาตัวนี้ลงไป
ยันกูมันผิว ทับกูไปเลย นี่แล้วเอาเบียร์ไปเนี่ยเออบ้างไว้
เชือกออกมา
โอ้สามกล่อง
ของ พันด้วยของโอมด้วย
อันโต รู้เรื่องเนาะ
มัดใส่มัดใส่ก๊อกก่อนนะ นี่มัดใส่ก๊อก
มีที่เป็นสุดยอดอยู่แล้ว
ปวดขา สองข้างเลยนะ ปวดขา
เดี๋ยว ย่าชี
จ้าสวัสดีค่ะ
ย่า
สวัสดีจ้า เอาอีกเนี่ยที่ประกอบ
ไป
เตรียม ขนไปหมดแล้ววันนี้ไม่ได้เหลืออะไรแล้ว
ใจว่ามีหมดการด้ามจุกบ่เนี่ย แล้ว
ไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยว เอายังลงมาเลย ก็อยู่เราซื้อหลอกมา ก็อยู่เราซื้อหลอกมาก่อนนี่ดิ เปี้ยเล่นเปี้ยเลย
พกไปเต็มคันรถ
คนยังอยู่สกลนครนี่ก้าว ฮะคนยังอยู่สกลไอ้ของมีคนอยู่ของอยู่สกลอีกบ่ คนอยู่ได้เลย
ย่าวันนั้นวันที่เขามาเอาบ้านผมเนี่ย
ท่านเดี๋ยวขอแป๊บ
หาคนมา ทำความสะอาดให้หน่อยเด้อเดี๋ยวจะให้ค่าทำความสะอาด ประมาณอาทิตย์นี้แหละ
อ๋อเขาอ๋อจ้ะ
เขาออกไปแล้วก็ให้เขาทำความสะอาดให้
จ้ะ
สักบาทละเดี๋ยวจะโอนมาให้ย่า
เผาเลยเผาเลยเนาะ
เผาย่าเก็บ
เอาเก็บ
เผาไม่แล้วเลย เผาเลยเผาไม่แล้วรถ
เผาเลย
ไม่เอาบ้านไปแล้วจะเผาทำไม ห้องน้ำก็ให้เขา
จ้า
ย่าก็ หาคนมาทำให้หน่อย
จ้า
แล้วก็โทรหาผมกี่บาท
จ้า
ทำความสะอาดทันทีเลยเดี๋ยวจะโทรมาบอกหรอกว่าวันไหนย้าย
จ้า ยายเนาะ
ครับ
จ้า
ครับ อย่าให้นะ
หายแล้วไปหมดแล้วนี่หายแล้วเอ้า มาแล้วช่างใหญ่ แมน ปั๊มมาคนไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรเหลือแต่ความว่างเปล่า
เดี๋ยวรถใจเอ็มมาแล้วปูนขึ้นมากันนี่
ผู้ใส่อีก
ปูนใส่กับปูนตัวทางยกรถเจ้าน่ะ
ยังไปว่าเขาจ้า
ขอบคุณครับ
ออกกล้องตั้มลงมา เอาแล้ว เดี๋ยวมือมัน แล้วว่าอีกหนึ่งกันนี่
นั่นวะบ่ไปขึ้น
แม่
แต่งวดได้แล้วนั่น
ไอ้มันออกก้อนนี่มันไทย
แต่งวดได้แล้วนะ
ไอ้คนไหน
ฮะ โอ้12แล้วหัวหน้า
อัน อะไรนะอะไรนะเขาจะปรับนะเขาละปรับพื้นนั่นแล้ว
เอาน้ำใส่แล้วย่านตกนะเพ่งน้ำใส่
เขาบ่ได้ปรับเด้อ
เป็นหนามใส่เลย
เป็นนำ
คือว่าจังสันนะครับผมโอเคครับผมอันนี้ก็
หมดแล้วไม่เหลือ
รถเราก็ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวรถจ่าเอ็มนะครับเดี๋ยวรถจ่าเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้บ่ได้มัด
เออนั่นแหละทางนี่แหละสิโต๊ะ
โอ้ยกระบอกเบิ้งให้เนาะผู้อยู่ทั้งพี่กันเลย โอ้ยเบาตุ่นเอ้ยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นกันนะครับสวัสดีครับ
ทางนี้ก็ยังไม่ได้มา